รับนี่ รับนี่ก่อน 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 มาดิ หมู่ 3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  หมู่ 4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  ครับ หมู่ 4 พ่อหลวง หมู่ 4 อยู่นี่ อยู่นี่ เชิญเลย เชิญเลย หมู่ 4 เชิญครับ ยาวไปเลยครับ ยาวไปเลย แม่หลวงจัดเลย หมู่ 4 เข้ามาก่อน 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 เดี๋ยวค่อยมอบทีเดียว หมู่ 4 หมู่ 4 เชิญครับ หมู่ 4 เชิญครับ มอบผ้าห่มครับ หมู่ 4 หมู่ 4 เข้ามาเลยครับ เข้ามาเลย หมู่ 5 เตรียมมาเลยครับ หมู่ 5 อยู่ไหน หมู่ 5 หมู่ อยู่ไหน หมู่ 5 หมู่ 5 หมู่ 5 อยู่ไหน มา เรียกมา เชิญมาเลย มา หมู่ 5 เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ต่อไปหมู่ 5 ครับ หมู่ 5 หมู่ 5 พ่อหลวงพามา หมู่ 5 หมู่ 5 พ่อหลวงพามาเลย หมู่ 5 พามาเลย 10 คน 10 คน ครับ หมู่ 5 ครับ มา พ่อหลวง มารับแทนก็ได้ครับ ไม่เป็นไร มาเลยสามคนนะ มา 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 ไปให้พ่อหลวงจัดการเลย หมู่ 5 ครับ หมู่ 5 หมู่ 6 หมู่ 6 หมู่ 6 อยู่ไหน โอเค โอเค เรียบร้อยครับ ดูกล้องฝั่งนู้นครับ ดูกล้องฝั่งนู้นครับ หันไปทางนู้น เรียบร้อยครับ หมู่ 6 ครับ หมู่ 6 หมู่ 6 อยู่ไหน หมู่ 6 หมู่ 6 มาเลย หมู่ 6 หมู่ 6 มา หมู่ 6 หมู่ 6 หมู่ 6 มา หมู่ 6 อันนี้หมู่ 6 เนาะ หมู่ 6 หมู่ 6 ครับ หมู่ 6 หมู่ 6 ไป หมู่ 6 ไป พาไป พาไป